สวัสดีครับ พบกันกับ BunnyKinG ที วี อีกครั้งนะฮะ วันนี้มันก็จะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะฮะ แล้วก็การเข้าเล่น Minecraft ด้วยนะฮะ ครับผม วันนี้เราก็จะต้องไปโหลดตัวนี้ฮะ Minecraft Server นะฮะ โหลดจาก minecraft dot net เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไปทาง description นะฮะ ก็พอโหลดเข้ามาในไฟล์ที่เราต้องการแล้วนะฮะ แล้วก็ทำการกดเพื่อเปิดไฟล์ แล้วก็กด run นะฮะ แล้วก็รอฮะ จนมันขึ้นหน้าต่าง Java ขึ้นมาฮะ นี่ รอจนตรงนี้มันขึ้นคำว่า done นะฮะ รอฮะ รอจนมันขึ้นคำว่า done นะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้มันขึ้นคำว่า done แล้วนะฮะ นี่ จากนั้นก็ปิดฮะ ปิดนะฮะ close มันซะ นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์แตกออกมานะฮะ ออกมาแปดตัวนะฮะ ให้เราคลิกที่คำว่า server ที่เป็นนามสกุลที่ property file ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปฮะ นี่ มันจะเป็นไฟล์ notepad นะฮะ Generate setting นี่ปล่อยมันไปฮะ Arrow Nether ก็คือนรกครับ คุณต้องการจะเปิดหรือว่าไม่เปิดนะฮะ แบบเป็น false นะฮะ Level name ฮะ ก็คือชื่อที่เราจะเล่นหรือว่า world ถ้าเราต้องการจะเป็นแบบเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกครั้งนะฮะ แล้วก็ enable quality ฮะ ให้ปล่อยเป็น false ธรรมดาฮะ Arrow flight คุณต้องการให้คนในภายในเซิร์ฟเวอร์ของคุณเนี่ย บินได้หรือเปล่าฮะ ให้เปลี่ยนเป็น true ฮะ ต่อไปนะฮะ เซิร์ฟเวอร์นะฮะ ไม่ต้องยุ่งกับมันนะฮะ นี่คือ เอ่อ ความสูงของมันนะฮะ นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับ server port มันนะฮะ ส่วน level type นี่คือ default ฮะ ไม่ต้องไปปรับอะไรกับมันนะฮะ enable archon ครับ ปรับเป็น false นะฮะ ธรรมดานะฮะ ส่วนตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ ยันตรงนี้นะฮะ online mode ฮะ texture pack นี่เราต้องการจะใส่ชื่อของ texture pack อะไรนะฮะ ก็ใส่ชื่อไปค่ะ ส่วน online mode นะฮะ ให้ปรับเป็น นี่ อันนี้สำคัญนะฮะ ย้ำนะฮะ นะฮะ ว่า นะฮะ online mode นี่นะฮะ สำคัญมากฮะ ต้องเปลี่ยนเป็น false นะฮะ ส่วน พี วี พี ก็คือโหมด ที พี เรื่องนะ Difficulty ครับ หนึ่ง คือ Easy ฮะ สอง คือ Normal ฮะ สาม คือ Hard ฮะ อ่า Game Mode ฮะ คุณต้องการจะกับปรับเป็น game mode อะไรนะฮะ ผมตั้งเป็นศูนย์ธรรมดาเนี่ยแหละ ส่วน Max Player ฮะ ก็คือจำนวนผู้เล่นภายในเซิร์ฟเวอร์ไม่เกินกี่คนนะฮะ ยี่สิบ คนประมาณพอดีนะฮะ แต่สำหรับผมขอปรับเป็น สิบ ฮะ มันจะทำให้เครื่องมัน lag นะฮะ Spawn Monster ครับ True Generate Structure คือ Dungeon ฮะ True ฮะ View Distance ฮะ สิบ True ครับ เออ สิบ ส่วนอันนี้เราไม่ต้องไปอะไรมันนะฮะ แค่นี้ครับ กดไฟล์แล้วก็ save แล้วก็ปิดฮะ แล้วเราก็ไปเปิดตัว Minecraft Server อีกครั้งนะฮะ ดับเบิลคลิกแล้วก็กด run อีกครั้งนะ เนี่ยพอมันขึ้น done นะฮะ เราก็สามารถที่จะขึ้นเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะฮะ นะฮะ ก็ พอมันขึ้น done นะฮะ แล้วเราก็ปิดมันเลยฮะ ปิดมันเข้าไป โอเค ตอนนี้เราก็สามารถเข้าได้นะฮะ แต่ต่อไปฮะ เราก็จะต้องไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เอ้ย เปิดที่ Hamachi นะฮะ เปิดห้อง นะฮะ ต่อไปฮะ ให้เราเข้าทาง Hamachi ฮะ Hamachi คือตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ทาง description นะฮะ แต่เป็นคลิกเข้าไปฮะ แต่ตอนนี้ว่าพอดีว่าตอนที่ผมอัดเนี่ย เน็ตของผมมีปัญหานะฮะ ก็เลยมันจะออฟไลน์ไปก่อนนะฮะ ช่างมัน ตรงนี้ไม่ต้องสนใจฮะ วิธีการเปิดห้อง Hamachi ฮะ ให้คุณกด Network ฮะ แล้วก็ Create ฮะ แต่พอดีว่าตอนนี้เน็ตผมมันมีปัญหานะฮะ Create a new network ฮะ กดเข้าไปปุ๊บ ให้คุณใส่ชื่อห้องแล้วก็รหัสผ่านฮะ มันก็จะขึ้นว่าคุณล็อกอินเข้าไปในห้อง Hamachi แล้วนะฮะ จะให้คุณ เอ่อ mix ไมค์ออกนะฮะ แล้วคุณก็เข้าตัวเกม Minecraft นะฮะ อ่า อ่า ถ้าเกิดคุณเปิดในช่องของคุณแล้วเนี่ย ให้คุณกด เออ ผิดผิด ให้คุณกด Multimedia ฮะ แล้วกด Direct Connect ฮะ แล้วกด แล้วพิมพ์คำว่า local host ฮะ แล้วก็ join นะฮะ แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากมายฮะ แล้วคุณก็สามารถเล่น Minecraft แบบหลายคนได้แล้วนะฮะสำหรับการสร้างเซิร์ฟเวอร์แบบง่ายโดยไม่มี Bukkit นะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ส่วนถ้าเกิดคลิปมันยังไม่ดีหรือว่ายังไม่เข้าใจงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเน็ตผมสามารถแก้ไขได้แล้วนะฮะ ผมก็จะ render คลิปใหม่นะฮะเป็น part สองนะฮะ แล้วก็วงเล็บว่าแก้ไขหรือว่า re-upload นะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม BunnyKinG ที วี Game and Computer Trick Review ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ